ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเจริญสุขนะครับ วันนี้เราก็มี อ่ากิจกรรมนะครับ เจาะเลือดเบาหวาน นะครับ เจาะเลือดเบาหวานคัดกรอง โรคเบาหวาน อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศตอน เช้าๆนะครับ เช้าตรู่นะครับ อันนี้คนไข้ก็มาตั้งแต่ตีห้านะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาเกือบประมาณจะหกโมงแล้วนะครับ คนไข้ก็ เข้ามา เจาะอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ คนเยอะมากนะครับ มาเจาะตั้งแต่เช้าๆ อันนี้เราก็จะพาเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าเป็นยังไง
ว่าไป ขึ้น โยกโซไป
รอได้เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
เอ่ออันนี้ก็บรรยากาศนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ มารอวัดความดัน นะครับ ต่อแถววัดความดัน เรามาชมข้างในกัน อันนี้ก็เป็นนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ คนไข้นะครับ มาวัดความดัน อันนี้เราก็วัดความดันก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปข้างใน เดี๋ยวเราพาไปข้างใน อ่านะครับก็เป็นคนไข้ที่รอ เจาะเลือด คุณพ่อครับขอทางหน่อยครับ อ่าพอมาถึงตรงนี้ก็จะเป็น จุด แม่น้อยตรงนี้เป็นจุดอะไรครับ
ฮะ
ตรงตรงตรงนี้เป็นจุดอะไร จุด
ตรงนี้เป็น
จัดคิวเหรอ
คนแฟม
ค้นแฟ้มนะครับค้นแฟ้ม ค้นแฟ้มอันนี้ก็จะมีการค้นแฟ้ม
คนไข้ที่เป็น คนไข้คนไข้เบาหวานความดันน่ะถ้าที่หมอก็คัดกรองในชุมชนนะก็ต้องไปเจาะร้องเพราะว่าถ้าหมอคนอื่นนะเขาจะไม่รู้หรอกว่าเป็นคนไข้ถ้ายางนู่นนะยางเข้ามานะหนูจำได้เลยแม้กระทั่งท่าเดิน
โอ้ยไม่ไป ไปไปไปหม้อให้ไปก็เลยจำเป็นก็ต้องไปกันนะ
บ่ต้องเข้าไปคัดกรองนะเข้าเจ้าของเป็นคนไข้แล้ว อันนั้นนะไปคัดก้รองหาคนที่มันไม่เป็น
โอ ยวันนี้ ซื้อได้ว่าก่อนวันนี้นะนะไปบอกเธอไหนไปบอก จำจำจำให้ไป
ไปห้องน้ำนะคะสามีน่ะให้เอาลงถังขยะแดง
นะครับ อันนี้ก็เป็นคุณหมอส้ม เออโอเคผ่านเลยครับ นี้แล้วก็
ไปเสื้อลายถูน้ำ
อ่า
บ่ต้องออกไปเจาะปลายนิ้วน้ำเพลินข้อแขนนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ หนูจะบอกให้ปลายนิ้วนะแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เด้อ บ่ต้อง วันที่เท่าไหร่จ้าน่ะ จ้าวันที่เท่าไหร่
วันที่สิบสามบ่
วันที่แปดเวลาสิบสามนาฬิกา
วันที่แปดบ่ โอ้นี่นะโอ้ยตายเยอะแล้วก็ได้เนาะ
โอ้ยเนาะ อะ
เรื่องอะไรตีนะ
ไปเอากระป๋องเยี่ยวสีชมพูนะคะ แล้วก็ไปเยี่ยวห้องน้ำเด้อ ห้องน้ำบ้านหมอนวัดนะคะ สำลีนั่นเอาพิษดีๆให้เพื่อนได้ค่ะอย่าให้เพื่อนไม่ล้อเก็บเด้อช่วยกันนะคะ บุญหนักทองจันทร์ค่ะ
อ่าเราพาไปดูอีกห้องหนึ่ง
ใช่
นายเทพ พี่น้อยนายเทพอันเบอร์สิบสี่ว่าสั้น
เออเราสร้างสิบรอบแล้ว
นุ่นน่ะนุ่นน่ะพูดน่ะอยู่ห้องหมอส้มพ่อห้องหมอส้มค่ะ
เออเราอยู่นี่จนนะผู้อื่นผ่านไปจนนะคนกลับบ้านนอนแล้ว
ห้องหมอส้มพ่อห้องหมอส้มห้องนู้นจ้ะพ่อห้องนู้นเด้อ
เก็บเอวเก็บเอวบ่เสาเก็บเอวเก็บเอวเรื่องหลังก็ยัง
แล้วเมื่อมาอันนั้น
อันถ้าเจ็บแอวบ่ได้มี
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเจาะปลายนิ้วนะครับ
ไข้บ่ได้เน่าสั่นนะแม่
ห้องหมอกี่
แต่ถ้าเกิดแม่เจ็บเอวจักยังอายุมากขึ้นไหมผู้เฒ่าไหม โรคผู้เฒ่าไหม ถ้าเป็นโรคผู้เฒ่าน่ะแม่
ก็จำแบบว่ามันเป็นไต
โอ้ยโรคไตไม่ได้เจ็บแอวอย่างเดียวเลยจ้าเจ็บแอวหนึ่งแม่น้ำหนักตัวเยอะหรือว่าเฮ็ดเวียกก้มหลายเป็นได้นะ ผู้เฒ่าเห็นเป็นได้ง่ายเด้อ แม่บีบไว้อันนี้อ่ะเราทิ้งถังแดงน้ำตาลได้ร้อยยี่สิบห้า ตรงนี้ เนาะ มันถ้าเป็นเบาหวานไม่อยากให้เกินร้อยนะคะสูงร้อยหนึ่งเด้อแม่เด้อ ไปฟังกินจะเข้ามาเด้อ
ร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ กินยังคะ
พวกเจ้าก็ไม่ได้เห็นอย่างแล้วค่ะ
อ่าอันนี้ก็อ่าก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับ เดี๋ยว
คนไข้น่ะคือ
เดี๋ยวจบวิดีโอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
ว่าผู้ใดเจาะเลือดผู้ใด
ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องหมอเท่ ชาแนล
เป็นเป็นไอ้น้องบี้ มันจำไม่ได้หรอกว่าใครเจาะแต่หมอก็จำไม่ได้ว่าใครเจาะ